สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสาร เมื่อวานลูกชายมาในรายการเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสอง ดูดูแล้วลูกชายก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ศิลปินท่านอื่นที่ร่วมรายการ มีแต่เสียงดีๆ เก่งๆ ทั้งนั้น ครั้งแรกกับการร้องเพลงบนเวทีเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสอง ร้องด้วยแสดงด้วย ก็ถือว่าทำผลงานออกมาดีมากๆเลยทีเดียว คณะกรรมการก็อาจจะมีคอมเมนต์บ้างนะคะ ก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อาจจะต้องมีการฝึกฝนค่อยๆพัฒนา เมื่อวานลูกชายมาในบทเพลงรอวันเธอว่าง ร้องเพราะมากเลยนะคะ แม่ๆทางไลฟ์สดเข้ามาให้กำลังใจลูกชายกันอย่างล้นหลาม มาฟังความรู้สึกของน้องลีโอในรายการเพชรตัดเพชรนะคะ
อ่ะอ่ะนี่คือรอวันเธอว่างผลงานของน้องลีโออ่ะเป็นไงลูกความรู้สึกที่ได้ถ่ายทอดเพลงนี้ในโจทย์นี้เป็นตัวแทนของสีแดง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะฮะที่ได้มารายการเนี้ยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ติดตามรายการนี้มาเหมือนกันเพชรตัดเพชรเพราะว่าอ่าติดตามชมผลงานของพี่ๆรุ่นพี่ที่ได้สร้างไว้ที่นี่แล้วก็ชื่นชมมากๆกับดนตรีกระกระดัดแบนด์ฮะ
ครับ
คือที่ผมมาที่เนี่ยคือแบบคือไม่ได้คิดว่าอยากจะมาแข่งหรอกฮะเพราะว่าอยากจะมา challenge ตัวเองมากกว่าแบบอยากจะมาศึกษาแบบทำให้ตัวเองพัฒนาเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะ
ลูกชายเล่าความรู้สึกพูดดีมากๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ